ทุกคนที่ดูช่องซินเกมอยู่นะครับ เอ้ยซินแอนปั๊บนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเบสบอลกัน นะเดี๋ยวผมรอเขาตีมาเลย มาไป ไปครับด้วยความไม่นี่นะครับมาเลย ความสบายใจ เดี๋ยวผมจะอยู่ข้างล่างนะเพราะขี้เกียจเดิน ถ้าเล่นปกติไม่อัดยังพอได้นะ แต่ในอีกมือหนึ่งต้องอัดเนี่ย มา เลย มือนิ่งๆหน่อยมือนิ่งๆไอเกม มายังไงยังไง เดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไป ไอ้เพื่อนมันรออยู่ เดี๋ยวเล่นให้ดูสดๆสามตานะครับอ้าวตายเฉยเลย แป๊บนึงนะ อีกตาหนึ่ง สองตา เดี๋ยว มันจะเอาไม่ได้ อ้าว <laughs> เอาใหม่ ตายเลย <laughs> คือ
และเปลือกสนมาริทานฝรั่งเศส
โอ้เพลงเข้าแล้วมึงนะ ติดลิขสิทธิ์มากๆเลยนะ เดี๋ยวรอเพื่อนเล่นรอไปกันเพราะมันเมื่อกี้กดไม่ทัน มันก็กดทันนะแต่ไอเกมโง่มันทำแบบนี้ไง <laughs> มาไหนละนี่ไงเพื่อนผมดูอยู่น่ะ อ้าวตายเฉย โอ้ยลิขสิทธิ์มาแล้วเพลงเข้า เดี๋ยวแป๊บนึงเข้าหน้าจอกัน เดี๋ยวคลิปนี้จะอัดสั้นๆนะ ตอนหนึ่ง ไอ้เจ้านายรอก่อน ในช่องแชทมา เดี๋ยวผมซูมให้ดูเลยเนี่ย ถามอะไรก็ไม่รู้ ก็เข้าใจ เกมเบสบอลสดๆให้เลย อยากโซโล่ให้ดูเดี่ยวเดี่ยวเลยนะครับมา ว้าย ตายเฉย รออยู่ มา เดี๋ยวผมดูเพื่อนผมอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเสื้ออ่ะ นะตรงนั้นตรงนั้น นี่ เพื่อนผมเล่นดูสดๆนะมา มาเปิดโล่ ปิดคลิป ไม่ใช่เตานาย โอเค ปิดคลิป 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 วันนี้ก็พอแล้วนะครับ กับช่องซินเกมมาอยู่กับเพื่อนผม เอ้ยซินแอนปั๊บพูดผิด โอเคครับ ก็พอแค่นี้นะครับ bye bye ทุกคนทุกคน สวัสดีตอนนี้ก็มาอยู่ในช่องซินเกมนะครับ ซึ่งนี่ครับ มาหาสัตว์เลี้ยงฟรีใน map YouTuber Simulator Z นะครับนี่ ให้เรากด yes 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 สามรอบนะครับ แล้วเราก็จะได้ตัวนี้เลยนี่ นี่ ตัวนี้ที่ผมหันไปนะแล้วตัวที่สองนะ ตัวที่สองตามมาเลยดิ มาตรงอันที่สี่นะ แล้วก็มาที่โค้ดนี่เดี๋ยวผมจะดูนี่ โค้ดแล้วก็พิมพ์ว่าโอ๊ยพิมพ์ผิด เพปค่ะ ได้แล้วครับ แล้วก็จะได้ให้เป็นตัวนี้นะ น้องหมูพิกกี้นะครับ และต่อไปจะเป็นอิโมจิรูปแลบลิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ในตรงนะ ก็แค่นี้ครับ บ๊ายบาย